เดี๋ยวสาวแววก็สิเว้าไทยกับเพิ่นเนาะ
โดยเอาจัดไปเห็นเนาะ
ขึ้นนักเยอะพี่น้องเอ้ยเนาะย่านมันบ่เป็นเนาะ เนาะ
เอาหนึ่งสองสาม action
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อลูกปลา
เออเนาะน้องแววผู้อันถามกัน <laughs> คือเข่งๆก็ได้อยู่เนาะ
เอาไหมเนาะ คือถาม
<laughs>
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวแต่คนไทยบ่ได้ว่ากันดอก
โอ้ คนไทยคนลาวพ้อกันเป็นไหนบาดนี้
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อ
โอ้ ยัง
พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะ
เอาสู้ๆอยู่ก็ได้เนาะเอา โอกาสทักทายสบายดีครับพ่อพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน
โดยเนาะ ก็เปิดกล้องมามื้อนี้ก็ทั้งสองคนเลยเนาะพี่น้องทั้งบาวเวียดและก็สาวเวียเพราะว่ามานำกันสองคนมื้อนี้
เด็ดแฮม
เดินทางมาอยู่ที่บ้านที่เฮือนของน้องปลาพี่น้องเอ้ยก็ขับมอเตอร์ไซค์มาเนาะพี่น้องเนาะมอเตอร์ไซค์มามื้อนี้
โดย
ก็เลยหน้าหยิกหน้าแยกแหน่จักหน่อย
เมียงนี่บ่
<laughs> เนาะก็คือบ่ได้มาพร้อมกับเบาต้าเพิ่นเพราะว่าเบาต้าเพิ่นมาก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลย ขับรถมาเองกับเบาเวียดบาดนี้
สองขับรถสองล้อสองล้อสั่งพัน
แม่น ยามใดเด้สิได้สี่ล้อเนาะ
สี่ล้อบ่
<laughs> สี่ล้อ
สี่ล้อก็บ่โดนดอกเนาะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องคือสิยังยาวไกลพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ็ด
มานี่ก็แดดแดด
เวียกเฮ็ดงานไปคุมื้อก็ได้เองแหละสี่ล้อก็บ่ยากดอก
จมแดดซุมื้อ <laughs> บ่แม่นจมแดดมาสุดทางพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าแดดแฮงอบอ้าวแฮงน้องเพิ่นจนเป็นไข้เพราะว่าแดดแฮงพี่น้องเอ้ย ก็เห็นน้องเพิ่นไปโรงหมอมื้อเช้านี้เนาะไปหาแพทย์หาหมอมาก็สิมาเยี่ยมยามเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยอยู่เรือนเพิ่นว่าเป็นจั่งใด
เนาะ อากาศ
อาการเพิ่นเนาะลดลงอยู่บ่จากที่ไปหาหมอมาพี่น้องเอ้ย
เนาะ
จั่งใดก็สิเข้าไปทักทายน้องเพิ่นนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าแนวใดจั่งใดก็
โด ยโดย
พู้นแหละพี่น้องเอ้ยก็สิเข้าพร้อมบ่าวเวียดเลยมื้อ นี้เนาะ
ไปพร้อมกันเลย
ถ่ายพร้อมกันเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าย้านว่าทางน้องเพิ่นมีเวียกไป
โดยโดยโดย โดย
นำผู้อื่นหรือว่าผู้อื่นสิเข้ามาถ่ายเนาะ
โดยน้องเราเช้าเมื่อยเช้าแค้นก็แหละ
น้องเอ้ย แม่นๆ ก็มีแต่ว่าซั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ไปพบไปพ้อกับน้องปลาเพิ่นอยู่พุ่นแหละไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
โด ยโดย ไปฉันเนาะ
ไปๆแล้วพี่น้องเนาะ จะได้น้องเพิ่น พักผ่อนอยู่นี่บ่เนาะ หรือว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ย โอ้พุ่นเนาะพุ่นเนาะน้องเพิ่นอยู่พุ่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาพบมาพ้อทาง เอื้อยบุญเพิ่นนำพี่น้องเอ้ยหลายๆคู่หลายๆคนก็เข้ามาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นมื้อนี้เนาะ ถ้าว่าแดดก็แดดพี่น้องเอ้ยโอ้ยแดดแท้แดดว่า หูไก่น้องปลาเพิ่นก็เซาห่มอยู่พี่น้องเอ้ย แดดแฮงเนาะพี่น้องบ่จักคนบ่จักสัตว์บ่จักเป็ดไก่พี่น้องเอ้ย ผู้ทางนี้ก็มาพ้อทาง เอื้อยบุญเพิ่น มันยุ่งยากแท้เด้เนาะสบายดีเด้อทั้งเอื้อยทั้งอ้าย
สบาย
สบายดีได้หยังเด้นี่คือเต็มไม้เต็มมือแท้
เขามาขายกันแล้ว
น้ำเย็น
แม่นทั้งตำหุ่ง
โอ
พอดีซื้อมาสองชุดได้ให้น้องมากินชุดหนึง
้
น้องพนาชุดหนึงก็ยังบ่เบิด
โดยเนาะอะโดยเนาะ
ไปเอ้ยไปอยู่โฮมถ่าเด้อ โดย
ไปอยู่ห่มได้มันแดดแฮงโพด <laughs> เออเนาะ จึงได้ทางนี้คือว่าไอเซลๆแท้ทางนี้เนาะ โดยสบายดีเด้อบ่สุขุสุข โอ้โต จึงได้น้องป้า ไหวอยู่บ่น้อง สบายดีล่ะ กะไหวอยู่บ่
ไปอยู่
เนาะมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นก่อนว่าจากที่เห็นเพิ่นไปหาหมอ ก็ถือว่าอากงอาการดีขึ้นอยู่บ่ล่ะตั้งแต่ไปหาหมอมา
ดีอยู่
เนาะพี่น้องโอ้เนาะตอนนี้เป็นน้ำอากาศบ่หรือว่าเป็น จั่งใดไปกวดไปเบิ่งเพิ่นว่า ต้นเหตุเกิดมาจากไสจึงได้เป็นอันไข้เป็นหนาว เพิ่นบอกไว้อยู่บ่
เพิ่นบอกว่าเป็นไข้หวัดซื่อ
โอ้เป็นไข้หวัดธรรมดา
โดย
ไข้แน่เนาะคันเป็นไข้หวัดใหญ่นี่โอ้ยเอาเรื่องเด้เนาะป้าเนาะ
โดย
ทางป้าเพิ่นผู้หนึงได้สาบ่ได้มาบ่มื้อนี้
เต็มพุ่ม
ผู้นี้เป็นแม่เฒ่าข้อย
เต็มพุ่มดูบาทนี่
โอ้
ป้าพี่นั่งนะ
โอ้ เนาะคุณเนาะโอ้ยสบายดีเด้อเนาะ
ไปดีนั่งต่ำ
มานั่งพี่เป็นหยังเนาะ
บาทนี่เนาะใช้คนป่วยเฮาบาทอยู่ทางใด
ป้าอยากนั่งต่ำ
แม่เฒ่าน้องป๋าบ่สบาย
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ยปลาอยู่ทางบกมันก็บ่สบายแล้วเนาะก็ต้องลงอยู่น้ำแล้วจังสบายแน่
มันบ่ได้ลิ้นน้ำมันแดด
หรือว่าสงกรานต์เล่นน้ำอยู่บ่เนาะ
เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีน้องปลาแล้วก็แม่ป้าเนาะ
บ่ได้เคยไปสงกรานต์ก็ได้
เออเนาะ
โดย โธ่ มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานบาทนี่เนาะ
โดย
แม่น
จึงได้พากันกินข้าวแล้ว
มาแต่ใช้ชนะบ่าวเด้
กินหากะยานี่เด้
น้าบ่าวเพิ่นหันลงทรงหักไม้ให้ผู้อยู่วัด
เอ้า
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นถอกท้องแม่นบ่
เป็นมีไผเป็นอย่างอีกบาทนี่
กระเพาะแม่น
อืม
มี
ไปกับเพิ่นก็ว่าขี้เมื่อแล้วค่ะ
สิเมื่อแล้ว
อัน
ส่ง
โอ
นะบ่าวน้อง้ปลานะ
แม่เฒ่าโทรเอารถอยู่หั่น
โอ้ตอนแรกคือว่าสิมาอยู่จัก2-3มื้อเนาะ
ถือรถคนลง
แม่นเอารถเพิ่นมา
เอารถเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยากได้รถโอ
เมื่อ้บ้านก็จนยันดำนาไว้แล้วบ้าน
เออๆเพื่อสิได้มาพบมาพ้อกันอีกใหม่
ได้มายาม
เอา ด่านก็เงางอยอีกแล้วเห็นเนาะน้องปลาเนาะ
ก็มันเคยอยู่ผู้เดียวแล้วก็บ่เหงา
น้องเพิ่นเพิ่นแฮ่งยังเป็นไข้อยู่เนาะอ้ายคือละบ่าวเพิ่นก็เป็นห่วงแหละ ผัดจำเป็นเนาะอยากอยู่นำหลานแหน่ผัดจำเป็นได้เมื่อส่งรถเพิ่น
แม่น เขาช่วงรถเพิ่นเพิ่นโทร
ผัดเมื่อแล้วคือสิบ่ได้มาง่าย
บ่หาแล้วบาทกับเมือ
เพราะว่า
อ๋อเนาะ
มันยังได้ 3-4 เดือนแล้ววะเนาะยังได้มาบาทหนึ่งยังไว้นะ 3-4 เดือนยังได้มาเยี่ยมหลานบาทหนึ่ง
แม่นๆ
บ่เฮิงดอกอันนี้ก็เดือน5เดือน6ก็สิมาเฮ็ด
เออ
เพราะว่าเห็นได้บาทนี้เนาะให้หน้าตาก้าเล้าบาทนี้
กาเฮ็ด
เป็นยังไงน้องปลาบาทนี้นะบ่าวก็สิเมื่อป้าพ่อนะบ่าวเป็นไข่ก็พ่อเป็นไข่บาทนี้ ฮะ คิดดูคิดนั่งอยู่บ่
มันมาใช้
อยู่น้ำไผเจ้าบาดนี่
อยู่นำแม่เฒ่า
เฮ้ยแม่เฒ่า คนนี้บ่โอ้้นี่บ่เห็นเนาะ
โอ
อยู่น้ำเจ้านี่
โดย
อันนี้แม่เฒ่าอันนี้แม่ป้า
แม่น
เหมือนเอ้ยน้องเดียวกันช่างประจักษ์นี่
พี่น้องโยพี่น้องห่างๆนั่นแหละ
ห่างๆก็เดียวว่าคิงๆนี่คืออยากคือๆกันอยู่ได้นี่เนาะ
แม่น บ่ คนสิได้อยู่นำกันมันก็คือๆกัน
เอ้ยเนาะแม่นความป้าเพิ่นเว้านั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ย ว่าแต่เป็นยังไงท่านน้องปลา
น้องปลา ดีขึ้นแล้วบ่
อาการ
ดีขึ้นอยู่
กินยาลงไปจักมิดแล้วตั้งแต่มาแต่หาหมอ
9 เม็ด
ป๊อโธ่
<laughs> คือเสียบหลายเลยเจ้า
เนาะ
<laughs> 9 เม็ดแล้ว
สองเทื่อหมอก
เพิ่นว่าเป็นหยังก็น้อง
ก็แล้วก็เม็ดเนาะโอ้ย
เป็นไข้เลือดออกอะไร
เป็นไข้เลือดออกเป็น
เป็นไข้หวัด
ครับ
ไข้หวัด
ไข้หวัด
ว่าไปไตตกใจถ้าเลือดออกวะเนาะเออ
โอ้ยเป็นไข้เลือดออกว่าซั่น เป็นไข้หวัด คือได้ยินหมอต้าว่ามื้อเช้านี้คือว่าบ่อยากไปเป็นจังได๋ว่าบ่อยากไป ฮะ
น้องเป็นจังได๋คือว่าบ่อยากไปหาหมอ
มื้อเช้านี้ก็ยังบ่เป็นคักส่ำ
ยังบ่เป็นคัก
แม่นบ่ได้ยินเพิ่นว่าว่าเจ้าน่ะย้านว่ะ
ย้าน
ต้องอันให้น้าสาวไปนำจึงไปว่ะ
แล้วย่านเข็มยาบ่ยัก
<laughs> ก็บ่ติน้องเพิ่นเนาะเพิ่นก็บ่ได้ค่อยพบผู้คนหลายพี่น้องเอ้ย ก็หากก็ครั้งแรกของน้องเพิ่นแหละที่ว่าได้พบพ้อคนแปลกหน้าเนาะ
แม่บ่เคยพ้อคน
เนาะ
น้องปาเว้าภาษาไทยเป็นบ่ FC เพิ่นว่าอยากให้เว้าภาษาไทยเพิ่นว่าสิออกสำเนียงทางใดเพิ่นว่า
เว้าให้เพิ่นฟังแม่
สำเนียงทางพ่อลาวอยู่บ่เพิ่นว่า
ไผจะเป็นคนถามแล้วคนถามก็ต้องถามสำเนียงภาษาไทยได้จ้ะ
แม่นแหละ
บ่เป็นหยังแบบให้เราแนะนำชื่อเลาเองก็ได้แบบภาษาไทยอะ
เอาไหมป้าบ่
อ่าเว้าแล้วเนาะเว้าแล้ว
บ่มีคนถามเนาะ
เอาก็ นอบซะแล้วก็เว้าหนูจังซั่นจังซี่แบบนี้แหละนอบแต่หั่น
แม่น
อะไรเจ้าจะเว้า
นอบเว้าว้าวหนูชื่อแบบนั้นแบบนี้
เพราะว่า FC เพิ่นก็อยากฟังแบบว่า น้องเพิ่นน่ะเป็นเชื้อสายฝั่งไทยก็เลยอยากให้น้องเพิ่นเว้าอยากได้ยินน้องเพิ่นเว้า
เว้าแล้ว
เว้าคือเจ้า
หั้นนะ
นอบขึ้นก่อน
ปากน้ำพอนะ หนู
ว่าแต่มื้อนั้นคือ
อย่าอายอย่าอายร้อยเลยลูก
สบายดี
<laughs> ยังเขินๆอายอยู่
แบบหนู ชื่อปาจั่งซั้นจั่งซี้หั้นนะแบบแนะนำชื่อ
เออเขาบอกรายงานตัวเองให้ออกไป
ก็บ่เคยเว้าบ่น้องหรือแบบใด
หรือว่าสวัสดีนบไหว้เพิ่นว่า
ตอนมาใหม่ๆคอยจนบ่จักเว้าหนูจ้าป้าคุณนั่นคุณยายอย่างฉันอย่างซี่แหละจนบ่จัก
FC เพิ่นย้องเดะ เออๆ
มาตอนนี้ให้เว้าจนบ่อยากเว้า
FC เพิ่นย้องน้องปลาเดะ
ยังจื่อได้อยู่บ่น้องภาษาไทยยังเว้าได้อยู่บ่
ได้
เอาดู
ย่อมือก็โดยสบาย
สักบั้นหนึงเอา
เนาะ
ดี
บ่ย่อมือก็ได้เนาะเอามึงดู
แต่ว่า FC เพิ่นย้องเดะน้องปลาเพิ่นว่าไหว้สวยไหว้งามคือสาวไทยเลยเพิ่นว่า
บ่ซั่นเจ้าเป็นชาวไทยบ่
เห็นได้ข้อยบ่มีเชื้อชาติไทยเนาะน้องปลาเพิ่นพู้นแล้ว เพิ่นว่าสิ่งที่ติดตัวน้องปลามาก็คือไหว้งามเพิ่นว่า
ถ้าได้ซั่นเนาะ เนาะ เอาลองเบิ่งบั้นหนึง สิเริ่มจากหยังเนาะบัดนี้เนาะคนถามก็บ่มีก็สิว่านี่ คันให้เจ้าเข้าไปถามแล้วก็จักสิ
ว่าคุณชื่ออะไรบ่
คืออยู่
แม่น
แม่แล้วก็มีผู้ถามแล้ว
แบบนั้นแหละ
เอามาซะเนาะเข้าไป
คุณชื่ออะไรอะ
ถามเขามาถาม
อุ้ยเนาะ
ไปถามน้องแล้วเบิ่งดู โอ้ยให้เราเว้าผู้เดียวก็บ่เป็นแล้วเนาะ จะให้แม่ป้าถามสิว่าพากันหัวกันอีกแล้วเนาะ
แม่ป้ามันบ่เป็นความ
ก็บ่จักความเว้าแล้วข่อยเว้าภาษาไทยก็บ่เก่งบาดนี้
เจ้าก็ถามความลาวตัวเนาะ
เออเนาะถามว่า เจ้าชื่อหยังสิบ่
เอ้า โอ้ยบ่นั่นให้เราเว้าผู้เดียวเราได้เราสิเว้าเป็น
เดี๋ยวจังซี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวสาวแววก็สิเว้าไทยกับเพิ่นเนาะ
เนาะเอาจัดไปเห็นเนาะ
คิดหนักอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะย้านมันบ่เป็นเนาะ เนาะ
เอาหนึ่งสองสาม action
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อลูกปลา
เออเนาะน้องแววผู้อันถามกัน คือเข่งๆก็ได้อยู่เนาะ
เอาใหม่เนาะ คือถาม
โอ้ย
เป็นยังไงบ้าง
เดี๋ยวแต่คนไทยบ่ได้ว่ากันดอกกัน
โอ้ คนไทยคนลาวพ้อกันเป็นไหนบัดนี้ เฮ้ยเนาะ
แล้วโลดเนาะพี่น้องพาเราหัวแล้วบัดนี้
แม่ป้ายังอดบ่ได้เด้อ
ก็ถามชื่อพ่อไปแล้ว
เนาะ
บ่จักชื่อลูกแล้ว
จักชื่อหนู
ซื้อลูกปลาเจ้าสิถามได้ต่อบาดนี้
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
เอ อเนาะโอ้ย
โอ้ยเนาะเวลาให้เราน้องปลาเว้าแล้วโลดเนาะขนาดข่อยยังบ่ได้เนาะ
เนาะเอาให้น้องรถเติมพลังก่อนอย่าพ่อผัวตอนนี้เลย
ถาม
แม่ป้านี่เป็นผีสิงร่างแล้วกันนะตอนนี้
ตอนนี้หนูชื่ออะไร ถามได้
โอ้ยเนาะเฮ็ดไปแล้วมัน
เวียกข่อยเห็นอยู่บ่เฮ็ดเล่นไก่ก็ได้เนาะถือว่าทุกคนเนาะ
ได้ก็ปรับแล้ว ก็ปรับแล้ว
เติมพลังได้แล้วบ่
น้องคนบ่กินครับแล้วยันนะผู้แม่ป้ากินนี่ เนาะ
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
กำลังสิกินก็บ่ได้กินซ้ำเนาะบ่เวียดพาหัวก่อนอันนี้
เนาะ จักไผแล้วสิเนาะเอ้าข่อยสิอดก่อน เอาได้บาทนี่
เนาะก็ คือทาง FC เพิ่นก็เรียนเข้ามาหลายว่าน้องเพิ่นนี่ไหว้ก็งามสวยแบบคือสาวฝั่งไทยเพิ่นเนาะต้องไหว้มันอยู่นี่ล่ะ
ไหวไหมลูก
ไหว้แบบสบายดีสวัสดีค่ะปกติหั้นเนาะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลูกปลา
เออ
<laughs> อย่ากลัวว่าซั่นซะเนาะ
ถือว่า เป็นความ
เกินๆอายๆอยู่
FC เพิ่นเม้นอยู่ได้เพิ่นว่าน้องเพิ่นไหว้งาม ไหว้แบบไทยๆเลยเพิ่นว่า
ก็ มาทางนี้ก็ทางแม่ป้าก็เคยสอนอยู่บ่แบบในการนบในการไหว้
มาสิจอด
บ่
โอ้แสดงว่าติดโตมาได้พูดเลย
แม่น
โอ้โดย
เพราะว่าเพิ่นก็เคยเรียนเนาะอยู่พุ่นก็ทั้งครูทั้งหยังเพิ่นก็สอนเนาะ
โดย โดย
เนาะ เป็นจังได๋จะไปหาแพทย์หาหมอมื้อเช้านี้เด้กวดเบิ่งอยู่บ่มือน่ะ ให้เพิ่นเช็คเบิ่งอยู่บ่ บ่ได้ตรวจเบิ่งซ้ำ
เพิ่นบอกว่าเป็นแค่มดขบแล้วก็เซาเองเพิ่นว่า
โอ้
จังได๋ใช้ยาทางตู้ชิดเพิ่
น้องเป็นได้ซะ
มดกัดแล้วก็
นซื้อมาให้ได้ทาอยู่บ่
ทา
คือมือน้องเพิ่นนี่อัน
ก็ไข้แน่อยู่บ่
ກ່ອນຊິເປັນແນວນີ້ ນ້ອງເພິ່ນນະມົດກັດແລ້ວເປັນແບບ ມັນເປັນອັນນີ້ເລີຍ ແບບແພ້ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ຄືຢູ່ບໍ່ແມ່ປ້າ? ເຄີຍມີຢູ່ບໍ່? ເອົ້າ ເຈົ້າກໍເວົ້າໃຫ້ກຳລັງໃຈລາວນີ້ກວ່າ ເຄີຍມີຢູ່ວ່າຊັ້ນ ປ້າແຕ່ກີ້ກໍເຄີຍມົດຄົບຢູ່
ປ້າມົດຄົບ ປ້າກໍບໍ່ໄດ້ເປັນ
ເນາະ ເຮັດໂລດ
ມົດຄົບ ບາດນີ້ ມັນຄັນ
ແຕ່ວ່າທາງແພດທາງໝໍເພິ່ນກໍບອກວ່າແບບມັນເປັນອາການທຳມະດາ. ນ້ອງເປັນດົນແລ້ວບໍ່?
ຕັ້ງແຕ່ໄປແຍ່ມົດແດງ.
ໂອ້
ແຕ່ເຂົ້າອີປຸ້ຍປຸ້ຍພຸ້ນ.
ມັນເຊົາແລ້ວອັນນີ້.
ໂອ້ ແຕ່ກີ້ນະກວ່ານີ້ບໍ່?
ມັນເຊົາແລ້ວ. ລາວຢາໄປແຍ່ແລ້ວມັນກໍຢາຢຸດແລ້ວເດ້ ມັນກໍຢຸດ.
ໄປເນາະ ຈູດໝາກລະເບີດນ້ອຍຄືຄິວໆ ບາດນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍ ທາງນີ້ພີ້ ໂອ້ຍເນາະ ຊິປົບບໍ່? ບໍ່ແລ້ວກໍເບິ່ງ ຊື້ແນວມາໃຫ້ນ້ອງລາວທາມືຢູ່ ເວົ້າກັບແພດກັບໝໍເພິ່ນວ່າແພ້ມົດແດງຄົບ.
ໂອ້
ມົດແດງຄົບ ມັນເປັນຕຸ່ມ ມັນເປັນຜືດ ວ່າຖືກນ້ຳລະຄັນ
ເນາະ.
ລອງເບິ່ງດູນ້ອງແວວຕາ ມັນເປັນແບບໃດນີ້ ຍັງທັນໄດ້ແກະເບິ່ງຊ່ຳໃດ.
ຄືຢາຕູ້ຊິດເພິ່ນຊື້ໃຫ້ກໍແບບນີ້ບໍ່ລະ?
ເຊັດໃສ່
ສີຟ້າ
ຊອງສີຟ້າ ເບິ່ງດູຊະນ້ອງແວວ ມັນແມ່ນຢູ່ບໍ່ໂຕນີ້?
ຢານີ້ຂ້ອຍເຄີຍເຫັນຢູ່ຢານີ້. ແບບວ່າເພິ່ນໃສ່ຕຸ່ມໃສ່ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ອັນນີ້ເດ້ ສະແດງວ່າມາໃໝ່ບໍ່?
ຈັ່ງວ່າ
ອັນນີ້ຂ້ອຍພັດບອກເພິ່ນວ່ານ້ອງເພິ່ນນະເປັນມົດແດງຄົບຫັ້ນນະ ມົດແດງຄົບແລ້ວເປັນຕຸ່ມ
ເປັນຢາເຍືອງ.
ແມ່ນ
ຢາກາເຍືອງ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້.
ແມ່ນ
ໃສ່ທີ່ກໍດີຫຼາຍຢ່າງ ຢາເຍືອງ.
ໂອ້ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ທາໂຕຢາເຍືອງ ແລ້ວຈັ່ງທາໂຕສີສົ້ມຖົມ.
ກໍແມ່ນເຈ້
ແມ່ນຫຍັງອັນນັ້ນ
ເປັນພາສາອັງກິດ.
ໃຫ້ນ້ອງປາອ່ານສູ່ຟັງຊະ.
ອ່ານບໍ່ເປັນເດ້.
ອ່ານບໍ່ເປັນຄືກັນບໍ່?
ເພາະວ່າ
ທັງຫວຽດທັງອັງກິດປົນກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ພໍໄດ້ຢູ່ບໍ່ຊະເນາະ?
ບໍ່ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້
ຂ້ອຍໄດ້ແຕ່ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍ ຢາກາເຍືອງສະ
ຫາດ
ເພາະຂ້າມນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍກໍໄດ້
ຫາດ ຈັກແມ່ນຫຼືບໍ່ແມ່ນ ດຸມາຕະໄປ
ເນາະ. ດຽວກໍເບິ່ງໃສ່ເພິ່ນກ່ອນເນາະ.
ຂໍເບິ່ງໃສ່ວ່າຊັ້ນ ວ່າເປັນຕານຳອອກຈາກຢູທູບແທ້ເນາະ.
ຢານີ້ກະເຄີຍຢູ່ເດ້.
ເຄີຍທາຢູ່ບໍ່? ກະດີຢູ່ບໍ່ຊະເນາະ?
ດີ.
ດີ.
ຕົວນີ້ໄດ້ເຄີຍບໍ່ຕົວນີ້?
ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ທາໂຕອັນສີຊົມພູແລ້ວກ່ອນນ້ອງເອີຍ ແລ້ວທາໂຕນຳນ້ອງແວວຕາຖົມເພິ່ນວ່າ. ທາເຊ້າແລງ.
ທາເອງ ປິ່ນທາໃນເຂົາ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເຈົ້າຊິທາຫຍັງບໍ່ ທາຫູດັງບໍ່?
ບໍ່ ຊິແທງເບິ່ງຫັ້ນນະ. ນ້ອງເພິ່ນທາເບິ່ງເນາະ. ເຂົາເພິ່ນແນະນຳເຈົ້າຢູ່ບໍ່ວ່າໃຊ້ຕົວໃດແບບໃດ?
ສີຊົມພູກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງທາຕົວເປັນຫຼອດຖົມ.
ລອງທາກ່ອນຊັ້ນຕົວນີ້.
ຢູ່ໃຫ້ທາໄປໃຫ້ຄັນຕື່ມເນາະ.
ບໍ່.
ເພາະວ່າທາງແມ່ປ້າກໍເຄີຍທາຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍແລ້ວຢາຕົວນັ້ນ.
ດີແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ຄືຢູ່ບໍ່ນ້ອງປາວ່າເຄີຍທານ ຄືກຸມແກ້ຍ່າງໆຢູ່ນະ.
ຫັນລູກຫັນ.
ຫັນ
ຫັນເອົາ.
ແກະເອົາໄປ.
ແກະ
ໂອ້
ມັນໂພດແລ້ວ ມັນ
ຕົກໃຈມັນແຮງເນາະ. ອຸ້ຍ
ມັນຈະນັບກັນຢູ່.
ໂອ້ຍເນາະ.
ດີແລ້ວ ມັນຍັງບໍ່ເຫຼືອແຕ່ກ່ອງມັນມາໃຫ້ເຈົ້າ ຖືກແດດມາ ມັນຍ້ວຍອອກ.
ໂອ້ຍເນາະ ເພິ່ນຕົກໃຈ.
ເພາະວ່າມື້ວານນີ້ນະວ່າຊິນີ້ຢູ່ ແຕ່ວ່າວານນີ້ນະບໍ່ພໍ້ນ້ອງປາວານນີ້.
ແມ່ນ ເພິ່ນ
ເຂົ້າມາເຫັນແຕ່ເຮືອນກັບພໍ່ນ້າບ່າວລະ.
ໄປຊື້ເຄື່ອງຢູ່.
ຈັດໜັກຈັດເຕັມຢູ່ຕະຫຼາດໂຮງຮຽນຈົນເປັນໄຂ້
ຈົນເຊເນາະ ເວົ້າແລ້ວກໍໄດ້ ຍອດລະເມົາແອໄປຈັກ.
ເມົາແອກໍເມົາ ມາກິນນີ້ກໍຮາກອີກ.
ເອົ້າ
ແພ້ໂລດ ເອົາອອກຊະ.
ຄືທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ ເລື່ອງນັ່ງລົດນັ່ງລາງແບບລົດໃຫຍ່ ລົດຍົນນີ້ແມ່ນແພ້. ໂອ້ ແພ້ແອ.
FC ເພິ່ນວ່າແນະນຳມາໃນຕອນນີ້ນະ ຄືຢາກໃຫ້ນ້ອງປາລາວນະ ໃຫ້ໄປເຮັດບັດອີ່ຫຍັງກໍ
ເຮັດບັດປະຊາຊົນ
ບັດປະຊາຊົນໄທເພິ່ນວ່າ
ແບບເຮັດເຜື່ອໄວ້ຫັ້ນນະ ເອົາງ່າຍໆ ຄືເຮັດໄວ້ແລ້ວກໍດີຫັ້ນນະ.
ເພິ່ນວ່າ
ໃນອະນາຄົດຂ້າງໜ້ານ້ອງເພິ່ນເນາະ
ເພື່ອຢາກໄປເຮັດການເຮັດງານ.
FC ເມັ້ນມາຫຼາຍເລື່ອງຢາກໃຫ້ເຮັດບັດປະຊາຊົນນີ້ ໂອ້ຍ ເບິດຊຸຄົນເລີຍ ເກືອບເບິດຊຸຄົນເນາະ. ແລ້ວ
ໄດ້ບໍ່ ອາຍຸບໍ່ທັນຮອດ 18.
ເພິ່ນວ່າເຮັດໄດ້ແຕ່ນ້ອຍພີ້ໄດ໋ແມ່.
ອາດຈະແມ່ນເນາະ ເພິ່ນຈຶ່ງແນະນຳເດ້ເນາະ.
ເພິ່ນວ່າ
ຖ້າບໍ່ຮອດນີ້ ອາຍຸບໍ່ຮອດເພິ່ນບໍ່ແນະນຳເນາະ ອາຍຸຮອດ
ເລື່ອງນີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນນະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນວ່າເຮັດໄດ້ ເພິ່ນວ່າຊ່ຳນີ້ແລ້ວນະ. ແຕ່ວ່າຄ່າໃຊ້ຈ່າຍນີ້ຈັກຊິປະມານຊ່ຳໃດຫັ້ນນະ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ເພິ່ນຕິດຕໍ່ມານະ ແມ່ນພໍ່ແທ້ບໍ່ນ້ອງ?
ໂຕນີ້ອີກລະ ໃຫ້ເພິ່ນອ່ານເບິ່ງຢູ່ເນາະ. ກໍໄດ້ຍິນ FC ເພິ່ນກໍເມັ້ນມາອີກວ່າເຮັດບັດປະຊາຊົນໄວ້ກໍດີ ເພາະວ່າຊິໄດ້ແບບຫຍັງ ຄັນວ່າໄປຢູ່ໄທກໍຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ ເພິ່ນຊິໄດ້ອີ່ຫຍັງຟຣີນະ ຈັກເພິ່ນວ່າໄດ້ເງິນຟຣີ ຫຼືແບບເງິນເປັນເງິນເດືອນອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ.
ເພິ່ນເອີ້ນເງິນ
ກໍບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້າໃຈປານໃດ. ແມ່ປ້າກໍພໍຮູ້ຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ ຄັນວ່າແບບເຂົ້າໂຮງຮຽນນະ ຍັງວ່າໄດ້ເງິນ
ໄດ້ເປັນເດືອນອີ່ຫຍັງສັກຢ່າງນີ້ແຫຼະ ວ່າພໍ່ແມ່ເສຍຊີວິດນີ້ນະ ແບບ
ໃຫ້ກ່ອນນີ້ ຄຣີມທາຜິວແທ້ນ້ອງ ທາເຂົ້າໄປແລ້ວຂາວຂຶ້ນເສີຍບາດນີ້ ເອົ້າ ເນາະ.
ກະເນາະ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໂອ້ລົມກັບນ້ອງເພິ່ນ ຕັ້ງແຕ່ວ່າເພິ່ນຕິດຕໍ່ກັບຍາດຝັ່ງໄທເພິ່ນໄດ້ເດ້.
ແມ່ນ.
ຄວາມຮູ້ສຶກເປັນຈັ່ງໃດລະ ເວລາໄດ້ຄຸຍກັບເພິ່ນຄັ້ງແລກ ນ້ຳຕາໄຫຼຊຶມເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນກະຈາກກັນມາແຕ່ນ້ອຍເນາະ ກະຫາກັນມາພໍ້ ເພິ່ນເວົ້າຫຍັງນຳແດ່? ເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງໃດນຳແດ່?
ເພິ່ນຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ນຳ.
ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ນຳ. ແຕ່ເພິ່ນວ່າເພິ່ນຊິມາຢ້ຽມຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ ມັນໄກ ເພິ່ນມາບໍ່ໄດ້.
ແຕ່ເພິ່ນຊວນນ້ອງໄປຢ້ຽມເພິ່ນຢູ່ບໍ່ລະ?
ຊວນ.
ແຕ່ເພິ່ນກໍຊວນໄປຢູ່ນຳ ແຕ່ນ້ອງກໍເວົ້າແລ້ວກໍເພິ່ນປະຕິເສດ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ແຕ່ວ່າກໍຄືວ່າແຫຼະເນາະ ນ້ອງເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ທັນໃຫຍ່ ຄື FC ບາງຄົນເພິ່ນກໍເຂົ້າໃຈທີ່ວ່ານ້ອງເພິ່ນເລືອກຢູ່ລາວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ບາງເທື່ອອະນາຄົດຂ້າງໜ້າເພິ່ນອາດຈະ
ເກີດຢູ່ພຸ້ນແຕ່ໃຫຍ່ຢູ່ພີ້.
FC ກໍມີແຕ່ຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ຝັ່ງໄທ ເພາະວ່າຫຍັງມັນແບບວ່າເລື່ອງອະນາຄົດການງານອີ່ຫຍັງກໍຊິດີເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນ.
ແບບຫາເງິນຫາຄຳຫັ້ນນະ.
ແຕ່ກໍຕ້ອງຫຼັກໆເລີຍກໍຕ້ອງຖາມໄປແລ້ວນີ້ ຜູ້ລາວຢູ່ນຳແລ້ວໃຫ້ໄປຢູ່ບໍ່ແມ່?
ໃຫ້ໄປແລ້ວ ຄິດຮອດ.
ຄິດຮອດເນາະ ມັນກໍຊິໃຫ້ເຊົ້າແລງຊ່ຳບໍ່ວ່າແລ້ວນີ້ເນາະ.
ໄປຢ້ຽມຢາມມາຄືໃຫ້ໄປ.
ຈັກເດືອນໜຶ່ງເນາະ ຢ່າງດົນໄປຢ້ຽມໄປຢາມ.
ແຕ່ວ່າທາງ
ເພິ່ນໃຫຍ່ ຢ້ານເພິ່ນຢາກໄປຫາເງິນຫາຄຳ ເພິ່ນກໍມີ
ນັ້ນແຫຼະ
ນັ້ນ
ເພິ່ນເອງຫັ້ນແຫຼະ.
ນັ້ນແຫຼະ ປ້າເອີຍ ເພິ່ນຈັ່ງ
ນ້ອຍນີ້ໃຜກໍຫ່ວງ
ເພິ່ນຈັ່ງວ່າໃຫ້ໄປເຮັດບັດປະຊາຊົນໄທໄວ້ນະ ເພາະວ່າໜຶ່ງມານະ ເງິນເດືອນນະຊິໄດ້ຫຼາຍຊ່ຳກັນຄົນໄທ ເພິ່ນວ່າມັນຊິລື່ນຄົນລາວ.
ໄດ້ສິດຄືກັນກັບຄົນໄທ ເພາະວ່ານ້ອງ
ແມ່ນ
ເປັນ ສະວ່າເປັນຄົນໄທເລີຍຫັ້ນນະ.
ໜຶ່ງມາເພິ່ນວ່າໃບແຈ້ງເກີດອີ່ຫຍັງອະ ເກັບໄວ້ດີໆ ບໍ່ໃຫ້ມັນເປື້ອນ ບໍ່ໃຫ້ມັນຫຍັງ ດຽວໃຊ້ງານບໍ່ໄດ້ເພິ່ນວ່າ.
ຈັ່ງໃດຈະເກັບໄວ້ລະບໍ່?
ເກັບໄວ້ຢູ່ບໍ່?
ຄືໃບໂຕທີ່ເຈົ້າເອົາມາມື້ນັ້ນແຫຼະນ້ອງເອີຍ ເກັບໄວ້ໃສ່ຖົງຢາງໄວ້.
ເກັບໄວ້ຢູ່ຕູ້ຢູ່ບ້ານ.
ບໍ່ຕ້ອງໄວ້ຢູ່ບ້ານລູກ ເອົາໄວ້ຢູ່ພີ້.
ໄວ້ນຳແມ່ປ້າຫຍັງກໍໄດ້ ໃນຕູ້ກໍໄດ້.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍເພາະວ່າເພິ່ນວ່າແນະນຳບອກວ່າເປື້ອນໆມັນຫຍັງ ມັນຊິອີ່ຫຍັງ ບໍ່ຄ່ອຍໃຊ້ງານໄດ້ເນາະ.
ໃຊ້ງານມັນກໍຄືເວົ້າແລ້ວ ບາງທີຕົວເລກ 13 ພັດເປັນ 12 ມັນກໍຊ່ຳວ່າແລ້ວເນາະ. ມັນຂາດ ມັນຫາຍ. ນັ້ນລະ ເປັນຈັ່ງໃດສະງູໄປທາງເຮືອນເກົ່າກ່ອນ. ກະແຕ່ກ່ອນກໍເຄີຍບູຊົມບູຊາຢູ່ບໍ່?
ເຄີຍ.
ເພາະວ່າເມື່ອວານນີ້ FC ເພິ່ນກໍຖາມມາຫຼາຍຢູ່ ສະແດງວ່າບໍ່ເຄີຍບູຊົມບູຊາບໍ່ ເພິ່ນວ່າເປັນຈັ່ງໃດຄືເປັນອາຄາດແຮງແທ້ ເພິ່ນວ່າ.
ເຄີຍຈົນຫ້າເທື່ອ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງບູຊົມບູຊາແຕ່ລະນີ້ນັ້ນນີ້ມາໄຫວ້ມາຫຍັງນີ້ເຄີຍແມ່ນບໍ່? ແຕ່ກໍຄືເກົ່າ. ແລ້ວກໍອີກປະເດັນໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືເລື່ອງເຮືອນ ເພິ່ນວ່າບໍ່ແນະນຳໃຫ້ເອົາໄປເຮັດໃໝ່ ຄັນວ່າມ້າງລົງກໍຄືໃຫ້ເອົາໄປຖວາຍໃຫ້ວັດ ເພິ່ນວ່າ.
ເຫັນເພິ່ນເວົ້າຈັ່ງຊີ້ໄດ໋.
ບໍ່ເຄີຍມາ
ວ່າທາງວັດກໍຈັກເພິ່ນຮັບຫຼືບໍ່ເນາະ ຈ່ອຍເອົາລົງໄປໂລດ.
ກໍບໍ່ເຄີຍ ຄຳວ່າຢູ່ບໍ່ໄດ້ແລ້ວກໍມີແຕ່ປະ ມ້າງລົງວ່າບໍ່ໃຫ້ອີສັງມາຊົນ ປະ ໂດຍ ມ້າງມານຳຂີ້ດິນນຳນັ້ນ.
ແມ່ນໆ
ພວກກິນຫຍັງກິນກໍແລ້ວແຕ່ ຄັນມ້າງ
ຄືເວົ້າແລ້ວກໍຖິ້ມ
ຖິ້ມເລີຍ. ຊິເອົາໄປດັງໄຟ
ດັງ ພຽງແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້.
ໂອ້ ມີແຕ່ວ່າປະໄວ້ເລີຍ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງມ້າງນະມ້າງ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ໃຜມາຊົນມາຢູ່ເນາະ ຢ້ານມັນເກີດອາການເກົ່າ.
ແຕ່ວ່າ
ເນາະ ໃຜກໍ ໂອ້ ຖືວ່າເຂົາ ໃຜໆກໍວ່າເນາະ ຄືອາຄາດແຮງແທ້ວ່າ ເຮືອນນ້ອງປາຫຼັງເກົ່າວ່າ ແຕ່ພໍນ້ອງປາຈັ່ງຢ້ານ ຢ້ານບໍ່ກ້າໄປຢູ່ເນາະ ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນກໍຄືຖາມເພິ່ນ ເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້ແບບເວົ້າໃຫ້ຟັງວ່າ ຄົນເສຍຊີວິດໃນຫັ້ນເບິດຫົກຄົນເນາະ ມີແຕ່ວ່າມີແມ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ວ່າ ກໍຄິດວ່າມີແຕ່ສອງຄົນຫັ້ນນະ.
ຂອງແນວອັນເພິ່ນເສຍກ່ອນ ແຕ່ນ້ອງປາຍັງນ້ອຍ ມັນຍັງບໍ່ຮູ້.
ໂອ້ ນ້ອງເພິ່ນກໍເລີຍຮູ້ແຕ່ວ່າຕອນເພິ່ນຈັກນີ້ ເພິ່ນໃຫຍ່ນີ້
ເພິ່ນຮູ້ຫັ້ນ ໂຕເພິ່ນທັນນີ້ດອກ.
ສາມຄົນນະເພິ່ນທັນ.
ສະແດງວ່ານ້ອງປານຮູ້ແຕ່ວ່າເສຍຊີວິດໃນເຮືອນຫຼັງນັ້ນນະສາມຄົນ.
ແມ່ນ.
ອີກສາມຄົນນະ ທາງນ້ອງປານະບໍ່ຮູ້ຫຍັງເລີຍ.
ບໍ່.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ.
ເພິ່ນຍັງຢູ່ເດ້ເພິ່ນເດ້.
ແລ້ວກໍເວົ້າຕາມຄວາມເພິ່ນຈື່ເພິ່ນກໍ
ໂດຍ ແມ່ນ ເພິ່ນກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ຄັນຊິເວົ້າຫົກພັດບໍ່ທັນຊ້ຳວ່າຫົກຄົນນະ ຈັກແມ່ນຜູ້ໃດແນ່ວ່າເສຍໃນຫັ້ນນະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ກໍເອົາຊ່ຳທີ່ຮູ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ຊ່ຳຮູ້.
ແມ່ນໆ ເປັນຈັ່ງໃດຄືເຮັດລູບໄລ້ລູບໄລ້ຢູ່ ຄັນບໍ່?
ທາເຂົ້າໄປແລ້ວຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ແບບມັນ <laughs>
ມັນ
<laughs> ກໍດຽວວ່າທາເຂົ້າໄປແຮ່ງຄັນຫ້ວຍເນາະ ເຈ້ໄປທວງແມ່ຄ້າກ່ອນແລ້ວ.
ຕົວທາແລ້ວມັນດີດິ
ມັນເຫຼືອມ.
โอ้
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน บ่มีท่านได้กิน
กินน้ำกินน้ำ
เนาะ
มันจึงเซาไวๆ
ให้กินดุๆ
แม่น เพราะว่าเป็นไข้เลือดเหนียวนี่ต้องพยายามกินน้ำกับยาโอลาโซนบ่เพิ่นว่านะ ต้องพยายามกินตัวนั้นให้ได้ กินบ่ได้คือเว้าຫັ້นแหละ
แล้วมันหล่อเลี้ยงเลือด
สิได้คือทางน้าบ่าวเพิ่น เพิ่นว่าสิกลับตอนจักโมงจ้ะ
เอาว่าจักหน่อยนี่แหละว่าสิเมือ ถ้าเพิ่นได้เมือ เพิ่นยังลงมาเยี่ยมน้อง
ทางนั้นก็สิเมือ เพราะทางนั้นได้ยินแต่น้าสาวเพิ่นเว้าให้ฟังว่า เพิ่นก็ถอกท้องนะ ทางน้าบ่าวเพิ่นก็ได้ว่าใส่สะลงสะลงว่า โอ้ ว่าแต่ละคนเนาะ
ผู้น้าบ่าวผู้มามื้อวานนี่เห็นบ่ ถอกท้อง
บ่ เพิ่นน่ะสิเมือบ้านแม่เฒ่า น้าบ่าวผู้อยู่วัดผู้ลา
โอ้
นึกว่าน้าบ่าวผู้มานี่
ก็เดี๋ยวว่าลาวผู้มานี่ ซ้ำว่าเนาะ คิดไปใส่ทางเฮือนอีก เอาอีกแล้วเนาะ อยู่วัด
อยู่วัด
เพิ่นบวชบ่หรือว่าหยัง
บวช
โอ้
คือผู้
เจ็บโชนี่แหละ แล้วก็หลีกเอาตัวไผตัวมันว่าซั่นซะ
หลีกเอาไผเอามันเนาะ
บ่อนใดสิดีแล้วก็หลีกไป
ตัวไผตัวมันเลย
โดย แต่ก็ได้เว้ากันไว้อยู่บ่ คือเรื่องเฮือนเรื่องซานนะ สิพากันม้างอยู่บ่
ม้าง พ่อใหญ่เพิ่นก็ให้ม้างในบ้านในคุ้มนะ
เพราะว่าปะไว้มันก็สิเป็นอัน
มันเป็นเหตุเป็นลางเพิ่น
แม่น ย้านมันเป็นเพศเป็นหยังหั้นแหละ เฮือนผีเฮือนสาง
ถ้าม้างก็บ่มีกำลังก็ม้างบ่ได้ คันที่ว่า
ต้อง
คันน้องปลาเนี่ยก็แบบว่าบ่หลายคนเลย น้องธนมณีซื่อ คันบ่หากำลังเสริม
เนาะ
ต้องได้จ้าง
เพราะว่าเว้ามาบ่เวียดแล้วบ่อยากคิด เห็นเมื่อวานนี่ยังเสียวอยู่
จุดธูปบอกเพิ่นเนาะ
แม่น ต้องครอบและขาไก่ครอบอยู่
ครอบมีอันหยัง มีไก่มีหยังแน่
น้ำส้มน้ำหวานแน่เนาะ
แล้วก็ข้าวน้ำ
แตงอ่อนยอมเพิ่น ขอมาเฮือน
แต่มื้อหั้นก็สมคอยก็ยังวันยากขึ้นเด้ หามากีบกยาไปครอบอีก มาก็มันบ่แล้ว
ยังบ่แล้วอยู่
ยังคิดบ่แล้ว
ยังขนลุกอยู่
คิดบะทั้งน้องแน่นี่ บะให้น้อง ให้น้องก็คือว่า คนมาเป็นจังได๋ก็สองมื้อสามมื้อก็ไข้ ย่านเพิ่นฮ้ายแล้วก็
มันก็เป็นอันคิดอยู่ได้เนาะ คือ
หาเบิ่ง
คือเนาะ
สมข่อยครอบแล้วเมื่อกี้นี่ ตอนเมื่อกี้นี่แหละ มาที่ห้องหมอแล้วก็ครอบ ครอบผู้ใหญ่เพิ่นครอบ
หนึ่งมาก็แม่นคือแม่เพิ่นเว้าเนาะ เพราะว่ามีคนมาหลาย เพิ่นท้วงบ่ตื่น ไปไผไผมาจังซั่นซี้เนาะ
แม่น
จักมาเฮ็ดหยังบัดว่าเพิ่นบ่ฮู้
คือหลายผู้หลายคนแท้ว่าซั่น
มันก็เป็นอันคิดอยู่
คันว่าน้องดีก็มันถืกกับยา แล้วก็มันถืกกับอยู่เฮือน คันสิว่านะ
บ่แล้วก็ความเชื่อเนาะ ต้องควบคู่กันไป จักดีทางใดดอก แต่ก็นับถือทางนั้นก็ได้ ทางหูตาบ่เห็น
แต่เพิ่นว่า คือบ่จุดธูปมาหนึ่งดอกก่อนตอนน่ะไปเมื่อวานนี้เด้ ก่อนขึ้น
มื้อว่าจ้ะ อันนั้นเนาะ
คือว่าหลายคนเพิ่นก็เม้นมาทางสามแพงว่าซั่นเนาะ
เนาะ
มันอาฆาตอยู่แล้ว
แต่ว่ามันก็มีทางดีกับทางบ่ดีเด้เพิ่นว่า
แม่น ถ้าเฮ็ดถืกเวลา เอ้ย ถืกที่ หรือว่าถืกเฮ็ดถืกอันที่หยังฮวงจุ้ยก็ถือว่าดีไป ทางเรื่องเฮือนเพิ่นนะ
โดย เพิ่นว่าถ้าว่าเฮ็ดຖືກບ່ອນຖືກທີ່ ຫຼືວ່າແກ້ບະແກ້ບົນຖືກແຫຼະ ເຮືອນຫຼັງນັ້ນຊິຮັ່ງຊິມີ ເພິ່ນວ່າ.
ແມ່ນໆ.
ຕາມທີ່ເພິ່ນເມັ້ນມານະ ແຕ່ວ່າມັນກະຊິເປັນເລື່ອງຈິງບໍ່ກະບໍ່ຮູ້ນະ ເຮົາກະຄວາມຮູ້ຍັງບໍ່ເຖິງ ຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຊິເປັນແນວໃດກະຟັງເບິ່ງ ຄັນວ່າມ້າງລົງ
ເຮັດຫຍັງກໍມັນຕ້ອງໃຊ້ເງິນ ແລ້ວມັນກໍບໍ່ຈັກຮອດແນວຊິເຮັດ ແລ້ວຄົງມີແຕ່ເດັກນ້ອຍແບບເຂົາ.
ແມ່ນ ຄັນມ້າງລົງນີ້ ຊິຄິດວ່າຊິພາກັນແບບຫາໃນເງິນໃນຄຳມາ ຍັງຄິດຊິປຸກໃສ່ຢູ່ບໍ່ບ່ອນເກົ່າ ຫຼືວ່າຊິເຮັດແບບໃດ ປະເລີຍບໍ່?
ກໍປະໄວ້ຫັ້ນ
ດິນຕອນນັ້ນ.
ບໍ່ຢາກຊິເວົ້າເລີຍ ຂ້ອຍເວົ້າ
ເນາະ.
ມີແຕ່ວ່າອອກມາພີ້ແຫຼະ.
ຖ້າຊິປຸກມາປຸກບ່ອນໃໝ່ເນາະ.
ໝ່ອງໃໝ່ບໍ່ຢູ່ແລ້ວຢູ່ຫັ້ນ ຢູ່ໄປກໍເຮືອນຫຼັງໃໝ່ກໍບ້ານມັນ
ທີ່ດິນ
ກະເລື່ອງອັນມື້ວານນີ້ເນາະ ຖາມນ້າບ່າວເພິ່ນ
ໄປນັ່ງບໍ່?
<laughs>
ທີແລກລູກເພິ່ນຖ່າຍຄລິບຢູ່ກໍມານັ່ງ
ເນາະ.
ກໍຄືນ້າບ່າວເພິ່ນເວົ້າມື້ວານນີ້ເນາະວ່າ
ບິນໄປທາງນັ້ນ ນ້ອງໄປພຸ້ນໄດ້
ເນາະ.
ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ
ນ້ອງລາວເມື່ອຍນັ່ງແລ້ວ ມັນແດດ. ເອົາ ກະຄືວ່າແຫຼະ ກະຄືຊິແບບຊີ້ແຫຼະເນາະ ກະທັງຊຸມລູກໆເອງກະຄືຊິຂໍໂຕເດີນທາງໄປເຮັດວຽກເຮັດງານຕໍ່ ກະເຂົ້າມາຢ້ຽມມາຢາມເບິ່ງ ແລ້ວກະຖືໂອກາດນີ້ເອົາຢາເຂົ້າມາໃຫ້ທາງນ້ອງປາເພິ່ນນັ້ນລະ.
ມື້ນັ້ນມາບໍ່ພໍ້ເພິ່ນມື້ວານ.
ແມ່ນ ກະຜິດນັດຢູ່ ມື້ວານນີ້ວ່າຊິເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ ແຕ່ກະບໍ່ໄດ້ເອົາເຂົ້າມາ ຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ນ້ອງລາວບໍ່ຢູ່ ເຊື່ອເນາະ ໄປໄດ້ຊະບໍ່ ຫຼາຍໃຈກັນຫ້າງຊັ້ນເນາະ.
ຈັ່ງໃດກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ຈັ່ງໃດກໍລູກໆກໍຊິກັບແລ້ວເດີແມ່ເດີ. ເນາະ ສະບາຍດີເນາະ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ.
ບາຍບາຍ.
ໂທ້ ນັ່ງຈົນມຶນຈົນຊານີ້.
ຖ້າວ່າສາວແວວເວົ້າຄຳຈາໃດທີ່ບໍ່ສຸພາບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພຫຼາຍໆເດີເນາະ. ກະຄລິບນີ້ກະມາຢ້ຽມມາຢາມນ້ອງປາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຈັ່ງໃດສາວແວວກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ຫຼາຍໆເດີ ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມມາຟັງຄລິບໃຫ້ເນາະ ແລ້ວກໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ແລ້ວກໍເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ມາໂດຍຕະຫຼອດ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ. ໄວ້ພົບໄວ້ພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຂໍກາບຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ບາຍບາຍ.